สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็มีภารกิจนะครับ เอารถไปส่งมอบลูกค้านะครับ ที่ตำบลแม่สลองในนะครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้ก็เมื่อคืนมาถึงแล้วก็ได้พักหนึ่งคืนก่อนนะครับ จะได้มีเรี่ยวแรงแล้วก็เดินทางไปบ้านลูกค้าต่อไปไม่ไกลนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะออกจากรีสอร์ทครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่พักที่นี่นะครับ ชัยนารีสอร์ทเมื่อคืนก็บรรยากาศดีมากเลยเสียดายไม่มีเวลาได้ชื่นชมบรรยากาศนานสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดภารกิจนะครับ ก็ต้องเดินทาง บรรยากาศดีมากๆนะครับ ดูแลสถานที่ได้ดีมากเลยนะครับ มีลำธารไหลผ่านกลางรีสอร์ทเลย แล้วก็เซ็ตรถละ เดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะเดินทาง เพราะว่า เส้นทางต่อจากนี้มันก็จะเป็นขึ้นดอยไปตลอด นะครับ ประมาณ สี่สิบ กิโลถึงบ้านลูกค้าครับโอเค ออกเดินทางเดี๋ยววันนี้พาไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถกันนะฮะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ ขาลงมาต้องลงมา กินกาแฟหน่อยนะ
เฮียไปยืน อ่ามีแจกนั่งเก้าอี้สีเหลือง
เดี๋ยว บรรยากาศครับโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ มันสวยมากๆเลย
เห็นไหมมันย้อนแสงนะ
เดี๋ยวไปยืนตรงนั้น
เขาเสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวปูนมันถล่มไปก็ไม่เป็นไร อ่ากันตรงนั้นพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้แต่มันย้อนแสงว่ะ
มันย้อนแสงอย่ามาโทษนะ
โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับกาแฟบ้านพ่อ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด บรรยากาศ ถึงรอเขาออกมารับ
อ๋อเดี๋ยวผมผมถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยเนาะ
เหรอเดี๋ยวไปถึงดีกว่าครับ
เคลียร์ขยะ
นี่ก็ใกล้จะมาถึงบ้านลูกค้าแล้วหลงทางอยู่พอสมควรครับ แล้วก็เดี๋ยว กำลังรอลูกค้ามาออกมารับ นะที่จะขับเข้าไปถึงบ้านลูกค้าดีกว่า ก็ขึ้นเขาเข้ามาลึกมากนะ วิ่งต่อไปอีกไม่ไกลก็น่าจะชายแดนพม่าแล้วล่ะฮะ โอเคแล้วก็รอลูกค้าก่อนครับ
หกล้อเข้าตรง
เนี่ย
เขาเรียกกันไปแล้วมั้ง อย่าดับเครื่องนี่เลยไหมล่ะ
ก็ เกตกดสวิตช์ให้หน่อยสวิตช์ดำ
เอกสารอันนี้เฮียต้องเอาไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคก็มาถึงเรียบร้อย เดี๋ยวเช็ค สวัสดีครับเดี๋ยวเอ่อทำตามขั้นตอนเนาะพาลูกค้าตรวจเช็ครถว่าไม่มีอะไรเสียหาย เดี๋ยวคนขับพาตรวจเช็คนะครับว่ารถอยู่ในสภาพพร้อมเรียบร้อย
ผมไม่เคยขับเลยไม่รู้ครับผมต้องสอนอะไร
นะ ขับเหมือนรถปิกอัพแหละครับ
นะครับผม
เข้าเกียร์เหมือนธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวเซลล์จะสอนให้นะครับนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวจะสอนการใช้รถการยกดัมการบำรุงรักษาดูแลรถนะครับครับ
เก้าโมงเก้านาทีพอดี
ฮัลโหล
เอากุญแจ
อ่า
นี่เลย
เวลาโคตรดีอะ
เออ
อ่า
นี่ก็คนขับตรวจเช็ครถให้เรียบร้อยก่อน ว่ามาในสภาพสมบูรณ์ นะฮะ ก็บริการ รับจองออนไลน์นะครับจัดไฟแนนซ์ ฟรีแล้วก็ส่งมอบรถฟรีให้ถึงบ้านแบบนี้นะครับอันนี้มาถึงบนดอยเลยนะครับ อำเภอแม่ เอ่อ อันนี้อำเภอแม่ฟ้าหลวงเนาะพี่เนาะ
อำเภอแม่ฟ้าหลวงครับบ้านห้วยกะ
เออ บ้านห้วยกะอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ครับ
ไม่เคยมาเลย
โอ้ไม่เคยมา
ครับแต่ว่าเมื่อต้นปีไปส่งรถอยู่ที่ที่น่านก็บนดอยเหมือนกัน จังหวัดน่านรู้จักไหม
รู้จัก
จังหวัดน่านก็ของทางเหนือเหมือนกันแต่แยกคนละทางน่านไปอีกทางเชียงรายมาอีกทางครับ
พลันทาง ครับ
ตรงนั้นก็ไปห้วยโกนชายแดนลาวเลย ครับไปส่งรถ FRR เหมือนกัน
นี่ก็ชายแดนเหมือนกันดอยเนี่ยชายแดนฝั่ง พม่า
อันนี้อีกไม่ไกลก็เป็นชายแดนแล้วเนาะ
เนี่ยดอยเนี่ย
อ๋อ
ที่เนี้ย
เนาะดอยดอยข้างหน้านี้เนาะ
ดอยดอยข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ฝั่งนู้นพม่าฝั่งนี้ไทย
อ๋อไอ้ที่ไอ้
ครับครับบนเขาเนี่ย
บนเขาเนอะเนาะ อ๋อครับครับบนเขาโอเค
ทหารไทยรอบอยู่บนดอยเนี่ย
อืม ครับ อ๋อ เราเราเราปลูกปลูกอะไรฮะ
ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดปลูกชาปลูกทุกอย่างหลายอย่าง
หลายอย่างหลายอย่าง อันนี้ก็เอาผลิตผลไปขายในเมืองเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อ
เช็คได้เลยครับ แต่เล่มไม่ได้มานะเขาบอก
อ๋ออยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
เขาบอกว่าอยู่ที่พี่อยู่แล้ว
อ่า โอเคเรียบเรียบร้อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพาพาพี่เจ้าของรถเขาเดินดูว่าเรียบร้อย เวลาที่แกเซ็นรับจะได้ว่าเออรับรถในสภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ อ่าเป็นการยืนยันกันว่าเรารถไม่ได้มาชนมาเฉี่ยวอะไรก่อนที่จะมาถึงลูกค้าครับผม นะ
บนดอยมันนิดๆหน่อยๆมัน
ธรรมดาใช่ไหม
ไม่เป็นไรอยู่แล้วธรรมดาบนดอยธรรมดาอยู่แล้วมัน
อ๋อ นี่ก็เนี่ยเขานิยมทางเหนือเขานิยมที่ว่าสั่งให้ผมทำด้วย
อย่างเงี้ย ไม่เป็นไร แต่เครื่องมัน การที่ ทำแน่นทำอย่างดีว่าถ้าถ้านอกเนี่ยธรรมดาอยู่แล้วบนดอยมาถนนไม่ดี
ฮะ ใช่ใช่ใช่
ธรรมดา เฉียวนู่นเฉียวนี่มันเฉียวไม้เฉียวอะไรธรรมดาแล้ว
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่เดินดูกับผมเลยเนาะก็จะได้อ่าเช็คเช็คดูว่าโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแค่เลอะเนาะเพราะว่ามันเดินทางไกลมาโดนฝนโดนอะไรมาครับ
ครับ ครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นี่ก็เรียบร้อย
บนดอยนี่ธรรมดาอยู่ไงฮะ
ครับผม
ธรรมดาไม่เป็นไร
นี่นะอ่าครับแบตเตอรี่เรียบร้อยครับ
ครับผม
ยังยังอะไหล่มาเส้นใหม่นะครับไม่ไม่ได้ถอดออกไม่ของใหม่หมดเลยครับ
ครับผม ครับผม
นะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะ สาธิตให้ดูเรื่องของเออแล้วพี่จะมีเอาเลิกเอาอะไรก่อนไหมเพราะว่าเวลามันได้พอดีเลยเก้าโมงเก้านาที หรือว่าแค่มาถึงนี่ก็คือได้เลิกแล้ว
ได้แล้วนะ
ได้แล้วเนาะอ๋อเราก็ทำ ทำการ
ถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูรถก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมีถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเนาะว่าเรามาส่งรถแล้วเราได้รับรถใหม่อะไรเงี้ยครับ
เออ ครับครับ ครับผม ครับผมครับ
อ่าไปตามขั้นตอนเนาะตามผมมาเรื่อยๆเนาะครับ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันร้อยลิตรนะครับตัวนี้นะครับแล้วเราก็มีด้านข้างแผงข้างป้องกันอันตรายแบบรถเข้ามากระแทกหรือมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ครับ นะอันนี้กล่องเก็บเครื่องมือครับ ตรงนี้กล่องเก็บเครื่องมือก็ถอดน็อตเอากุญแจคล้องก็ได้ครับที่มีขันกุญแจได้เนาะ นะครับ โอเคอ่ะขึ้นดู
แล้วเดี๋ยวนี้น้ำมันนี่มีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวพาไปดู เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
มันไม่ค่อยลึก
โอ้เขาเขาเติมมาเกือบเต็มเลยครับเกือบเต็มเลย อ่าเกเกน้ำมันจะเป็นเกอันนี้
อ๋อครับ
เนาะ อ่ะ
แล้ววิธีการขับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวแนะนำใช่
แนะนำ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเอกสารก่อนนะแล้วเรามาผมผมมาถ่ายรูปแล้วก็อธิบายรถแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะครับ เซ็น ให้พี่สามชุด
โอเค
จ้ะ
นอนนอนถึงแล้ว
เออ
เซ็นเซ็นเซ็นแต่ชื่อ
อาจจะโฟกัสสิอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวใช้เพื่ออะไรเดี๋ยวผมจะเขียนไว้เราจะได้สบายใจเนาะว่าเอกสารไม่ไปใช้ผิด
เขียนในชื่อแล้วนามสกุล
ใช่ใช่ชื่อนามสกุลคือลายเซ็นเราเซ็นยังไงครับ
ต้องเขียนสำเนาถูกต้องไหมคะ
ไม่ต้องครับ
สุดเลยมันก็จะลงเร็ว แต่พอถึงจังหวะสุดท้ายมันจะหน่วงให้เอง มันจะอ่าตอนนี้มันจะหน่วงละเพื่อที่จะไม่อัดกระแทกรถพังหมดครับ เป็นจังหวะอัตโนมัติของเขาครับ เรายินดีมากๆนะครับ ที่ได้มาค้าขาย ดูแลในเรื่องบริการรถบรรทุกอีซูซุให้นะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับครับ กาแฟบ้านพ่อ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวสวยๆนะครับ นี่เข้ามาในร้าน อ้าวเจอคนรู้จักสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สั่งกาแฟยัง นี่ ไหน อืม นี่พาไปชมวิวครับ ถ่ายรูปหน่อย เดินขึ้นไปข้างบนนะครับไปชมบรรยากาศข้างบนกันบ้าง ว่าวิวจะดีขนาดไหนนะครับโอ้โห ดีมากเลย